ริงใช่ไหมฮะ
ครับผมแค่ออกมารักษาพระพุทธศาสนาแค่พระรูปหนึ่งครับ
ครับผมแล้วเขาบอกพระย้อยเองก็ในอดีตเคยมีประเด็นเรื่องของข่าวเช้าเหมือนกันจริงหรือเปล่าฮะพระ
ไม่จริงครับผม
ไม่จริงใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวว่าครับผม
แล้วพระรูปนี้ทำไมถึงออกมาพูดแบบนี้ครับ
ครับ ให้เขาว่าไปเลยครับตามจริงเขาจะฟ้องยังไงก็ยินดีครับไม่ครับ
เหรออันนี้เป็นศึกในวงการสงฆ์หรือเปล่าฮะ
ครับ ไม่ขอยุติแล้วครับตอนนี้จบแล้ว
ยุติแล้วเนาะแต่ทำไมทางนู้นเขายังเปิดศึกอยู่เลยนะ
ครับผม ครับไม่เป็นไรนี่ออกมาเพื่อยุติครับเพราะว่าเขาได้ลาสิกขาไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหม ครับรู้สึกยังไงครับพระที่ตอนนี้เนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยสังคมบอกว่าไม่เรียกพระและเรียกแครอท
ครับไม่เป็นไรครับคือการ แค่ออกมาป้องกันพระศาสนาแค่นั้นนะครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปคุยในฝั่งโหนกระแสนะฮะหมอปลา วันนี้ หมอปลาเป็น <laughs> วันนี้หมอปลาคือต้องการจะชี้แจงข้อเท็จจริงในมุมของเรื่องของที่ทางหลวงพี่กาโตะเขาสึกไป
ครับ
คือเป็นการชิงศึกก่อน
ชิงศึกอยู่แล้วพี่หนุ่มเพราะเขามีพระคอยแนะนำเขาแล้วพระที่แนะนำไอ้ตัวเนี้ยตัวดีเลย
พระที่แนะนำเนี่ยเหรอ
ตัวดีตัวนี้ต้องเล่นต่อ
ทำไมไม่เรียกเป็นรูปมันจะเรียกเป็นตัวล่ะครับ
มันไม่ใช่พระถ้าเป็นพระเขาผิดคุณต้องบอกนี่มันผิดนี่คือคุณหาวิธีการเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผิด
ช่วยกัน
ใช่ แล้วจะเรียกเป็นพระได้ไงพี่
นี่ พระพยอมเพิ่งจะบอกมาเมื่อกี้เพิ่งอ่านไปบอกว่าให้ลดความก้าวร้าวลงหน่อย
ไม่ได้ก้าวร้าวพูดความจริง
พูดความจริงนะ
ครับนี่คือไม่ได้ก้าวร้าวพี่หนุ่มพระพยอมแก ก็คงก็ขอบคุณท่านนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ก้าวร้าวแกพูดแบบนี้ว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่พระนะ พระนี่ผิดทำไมถึงทำแบบนี้
โอเคเดี๋ยวไปคุยในโหนกระแสส่วนตอง วันนี้ตองจะยืนยันข้อเท็จจริงนะครับว่าเสียงในคลิปทั้งหมดเป็นของจริง
ค่ะ ค่ะ
ของจริงนะฮะ
ค่ะ
แล้วที่ตอนแรกออกมาพูดบอกว่าอ๋อตองเป็นคนกุเรื่องขึ้นมาเอง มันมีเหตุผลอื่นหรือเปล่า
มีค่ะ
มีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปพูดคุยในโหนกระแส
ค่ะ
นะฮะคือตองต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ตองก็เป็นมีส่วนผิดนะ
ค่ะ
การที่ตองไปมีสัมพันธ์กับพระจริงๆเนี่ยผิดรู้ใช่ไหมฮะ
รู้ค่ะ
แล้วมันไงมันไปพลาดพลั้งยังไงเดี๋ยวต้องไปฟังทางฝั่งนู้นเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปคุยทางฝั่งนู้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ดูนะ
ติดตามเรื่องนี้ยาวๆนะคะอย่างที่พี่หนุ่มบอกตั้งแต่